Show off นะคะ show off แปลว่า show แปลว่าอวด อยากให้คนอื่นรู้คนอื่นเห็น เช่น People like to show off their lifestyle. คนชอบอวดวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของพวกเขา People like to show off their cars, house or dress or bags. คนชอบอวดบ้าน อวดรถ อวดชุด อวดกระเป๋า I like to show off my garden, my niece and nephew's talent, and my lovely mom's lifestyle. ฉันชอบอวดสวน อวดความฉลาดของหลาน ความน่ารักของหลาน ความน่ารักของแม่ วิถีชีวิตของแม่ I like to show off my love of my husband. ฉันชอบอวดความรักของสามีที่มีต่อฉัน เป็นความภาคภูมิใจ What do you like to show off? เธอชอบ